เฮ้ยของร่วงว่ะ พี่ครับพี่ครับของมาส่งครับ
ครับครับ ครับ โหพี่ของแม่งแตกหมดเลยเนี่ย ฮัลโหลครับพี่เฟนครับของที่สั่งจากพี่เนี่ยมันเสียหายหมดเลยเนี่ย อ๋อโอโอเคครับโอเคครับ
พี่ครับผมขอโทษครับผมเป็นคนทำแต่เองนี่ครับ
เอาน้องทำของพี่แตกได้ไงเนี่ยเห็นไหมอ่ะมันเห็นไหมมันพังหมดเลยเนี่ย
ผมขอโทษครับผมขอโทษครับ
น้องจะเอายังไง
ขอโทษครับ ผมขอโทษครับพี่
จะชดใช้ยังไงน้อง
ผมขอโทษครับ
เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ขนส่งแล้วมันมีปัญหากันเพราะฉะนั้นเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยนะครับ คนที่มีหน้าที่ในการขนส่งสินค้าเนี่ยนะครับ ประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตรา หกศูนย์แปด เขาบอกว่าต้องระมัดระวังในการขนส่งสินค้า ถ้ามันชำรุดบกพร่องเสียหายขึ้นมา คนส่งของต้องจ่ายตังค่าเสียหายให้กับเขาครับ นี่คือกฎหมายแพ่งพาณิชย์นะครับ อย่าไปต่อยกันแล้วครับ ต่อยกันมากลายเป็นคดีอาญาอีกครับ